ข่าวแรกครับไปดูในเรื่องของปัญหายาเสพติดยังไม่หมดไปจากประเทศไทยสักทีครับโดยล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ได้ยึดทรัพย์เครือข่ายค้ายาเสพติดตำบลสันผีเสื้อจังหวัดเชียงใหม่โยงใยกับผู้ค้าชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายมูลค่ากว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทครับ พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านายอภิกิจชโรจน์ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานปปสภาคห้า ฝ่ายปกครองทหารกองกำลังผาเมืองนำกำลังปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดครับแล้วก็มีการตรวจยึดอายัดทรัพย์สินในเขตพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รวม แปด จุดและอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งจุดครับ จับกุมนายอนุพงศ์ศรีมีชาวตำบลวาวีอำเภอแม่สวยและก็นายจตุรงค์มัจฉาวงศ์ ชาวตำบล เมืองแหงนะครับแล้วก็อำเภอเวียงแหงพร้อมยาบ้า สามแสนสี่หมื่น เม็ดเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ของตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ต่อมานะครับทางตำรวจได้ขยายผลพบเครือข่ายผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทำหน้าที่ธุรกรรมทางการเงินให้กับผู้ต้องหาจึงได้ออกหมายจับนางสาวออนอมนใจดีนะครับชาวอำเภอแม่สายเอาไว้และก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลตรวจยึดยาเสพสิบทรัพย์สินนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดรายการครับเป็นบ้านพร้อมที่ดินแปดหลังมีที่ดินอีกสิบสี่แปลงรถยนต์สี่คันรถจักรยานยนต์จำนวนสี่คันครับและทรัพย์สินอื่นๆประมาณหนึ่งร้อยรายการรวมมูลค่าทั้งหมดนะครับประมาณแปดสิบเอ็ดล้านบาทครับ